เปิดประตูสู่ กกต
เปิดประตูสู่ กกต
เปิดประตูสู่ กกต.เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่ กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่ กกต.ทางวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ นันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เจอกันเป็นประจำวันอาทิตย์บ่ายสองโมงครึ่งจนถึงบ่ายสามโมงค่ะ กับเรื่องราวดีๆ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งนะคะสำหรับวันนี้เราจะคุยกันในประเด็นเรื่องของการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันค่ะ วันนี้อยู่กับวิทยากร ท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายจัดการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติ สี่ ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เราอยู่กับคุณพิมพ์สุทธิชา โชติชินเกษมค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนันประภัสและท่านผู้ฟังค่ะ ค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วเราก็ไม่ค่อยอยากให้เกิดเหตุในเรื่องของการไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรอกนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
บางครั้งบางเวลาอาจจะติดขัดด้วยเงื่อนไขของงานการหรือว่าธุระปะปังนะคะ ก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งได้ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือการแจ้งเหตุเพื่อที่จะรักษารักษาสถานภาพของตัวเองเอาไว้ ให้อยู่ในสถานภาพที่ไม่ได้ถูกจำกัดสิทธิ์ถูกไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ถูกค่ะ
คงต้องบอกถึงขั้นตอนกันสักนิดนึงว่าถ้าเรามีเหตุทราบก่อนล่วงหน้าเลยว่าวันที่จะมีการเลือกตั้งอย่างเช่นเรื่องของการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยค่ะเราไปไม่ได้ขั้นตอนของการที่เราจะดำเนินการในเรื่องของการแจ้งเหตุเราต้องทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ขั้นตอนของการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ เรามาพูดถึงเรื่องเอกสารก่อน เอกสารหลักฐานที่ใช้ในการแจ้งนะคะ เอกสารหลักฐานที่ใช้ในการแจ้งเหตุเนี่ยก็ ถ้าไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีที่จะมีขึ้นในวันที่ยี่สิบแปดที่จะถึงนี้นะคะก็ให้แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยเอกสารที่ใช้ก็คือหนังสือนะคะแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือที่เรียกว่าแบบพิมพ์สถผทหนึ่งทับแปดนะคะถามว่าเอกสารตัวนี้จะขอได้ที่ไหนนะคะเอกสารตัวนี้จะมีอยู่ที่ อ่า สำนักทะเบียนอำเภอ และทะเบียนท้องถิ่นนะคะทุกๆที่หรือสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของกกต.นะคะ อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้ค่ะค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องการแจ้งเหตุเนี่ยถามว่าจะใช้จะยื่นการแจ้งเหตุแก่ผู้ใดนะคะก็สามารถดำเนินการแจ้งเหตุให้แจ้งต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านได้นะคะส่วนวิธีการยื่นทำได้กี่วิธีนะคะวิธีการยื่นนี้สามารถทำการยื่นได้สามวิธีนะคะอันแรกก็คือยื่นด้วยตนเองนะคะต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตท้องที่นั้นๆนะคะถ้าสะดวกก็อยากให้ไปยื่นด้วยตนเองนะคะหรืออันที่สองก็ทำเป็นหนังสือมอบหมายให้บุคคลอื่นไปยื่นแทนได้นะคะอันที่สามก็จัดส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนนะคะค่ะ
ค่ะ
เอกสารและวิธีการยื่นก็จะมีประมาณประมาณนี้นะคะส่วนระยะเวลาระยะเวลาในการยื่นนะคะตามกฎหมายบอกไว้ว่าระยะเวลาในการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะต้องแจ้งภายในเจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้งนะคะหรือภายในเจ็ดวันนับแต่วันเลือกตั้งนะคะซึ่งในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีที่จะมีขึ้นในวันที่ยี่สิบแปดนี้นะคะก็กำหนดระยะเวลาในการแจ้งเหตุไว้ถ้าภายในเจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้งนะคะก็จะต้องยื่นตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมหกสี่นะคะถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมหกสี่นะคะส่วนการยื่นภายในเจ็ดวันนับแต่วันเลือกตั้งนะคะหลังวันเลือกตั้งนี่ก็ให้ยื่นได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมหกสี่ถึงวันที่สี่เมษายนหกสี่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เหตุการณ์อะไรบ้างคะที่เรา ที่เราจะสามารถที่จะไปแจ้งสิทธิ์ว่าเราไม่ไปเลือกตั้งได้ ยิ่งยุคปัจจุบันนะคะ บางทีคนทำงานในเมืองนะคะ แล้วต้องกลับไปเลือกตั้งนายกเทศมนตรีซึ่งเกิดขึ้นในจังหวัดของตัวเองไม่สามารถเลือกตั้งในลักษณะของการข้ามเขตจังหวัดได้ ก็จะต้องใช้เหตุปัจจัยแล้วก็ต้องใช้สตางค์ด้วย ยุคโควิดแบบนี้เศรษฐกิจไม่ดีค่ะ
ค่ะ
บางคนก็ตกงาน ค่าใช้จ่ายก็สูงอยู่แล้ว มันเอามาอ้างสิทธิ์ในเรื่องของไม่ไปเลือกตั้งได้ไหมคะ
อืมค่ะ เหตุนะคะ เหตุที่ใช้ในการแจ้งเหตุนะคะ ว่าที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะ จะมีอยู่สามส่วนใหญ่ๆนะคะ ส่วนแรกก็เป็นส่วนเรื่องของด้านระยะทางนะคะ ส่วนที่สองในเรื่องของด้านร่างกาย หรือส่วนที่สามในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่นะคะ มาดูในส่วนแรกในเรื่องของระยะทางนะคะ เหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์ในเรื่องของระยะทางได้ ก็จะมีบอกไว้ว่า อันที่หนึ่งนี่คือมีกิจธุระจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเดินทางไปพื้นที่ห่างไกลนะคะ อันที่สองมีการเดินทางออกนอกราชอาณาจักรนะคะ อันที่สามมีถิ่นที่อยู่ห่างไกลจากที่เลือกตั้งเกินกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะคะ อันนี้เป็นส่วนแรกในเรื่องของเรื่องระยะทางนะคะ ส่วนในเรื่องของด้านร่างกายของเราก็จะมีอยู่สอง สองอันก็คือเจ็บป่วย เจ็บป่วยขนาดที่ไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะ ส่วนที่สองก็คือเป็นคนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุ และไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะ ส่วนที่สามนี่ก็คือได้รับคำสั่งจากทางราชการให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้งนะคะ เหตุจำเป็นทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะ จะต้องระบุเข้าไปในหนังสือแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์นะคะ ว่ามีเหตุจำเป็นอะไรนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ นายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นน่ะ ก็จะเป็นผู้พิจารณาเองว่าเหตุจำเป็นดังกล่าวนั้นเพียงพอที่จะไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้หรือไม่ค่ะ
ค่ะ แสดงว่าระยะทางก็เป็นเกณฑ์หนึ่งในการที่จะบอกได้นะคะว่าท่านไม่ไปใช้สิทธิ์ด้วยเหตุผลอะไร
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
ใช่ค่ะ
คือถ้าสมมุติท่านไม่มั่นใจท่านโทรปรึกษากับทาง กกต.จังหวัดก่อนก็ได้นะคะ ว่าด้วยเหตุนี้เราแจ้งแจ้งเหตุได้หรือเปล่าว่าเราไม่ไปใช้สิทธิ์
ได้ค่ะ
เราจะได้ไม่ถูกจำกัดสิทธิ์ต่อไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ใช่ค่ะ
กรณีอีกกรณีหนึ่งคือถ้าสมมุติว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเขาส่งหนังสือแจ้งเหตุไม่ตรงตามระยะเวลาที่กกต.กำหนด จะมีการเขาเรียกว่ามีส่งผลกระทบอะไรบ้างไหมคะเนี่ย
อืม อืมนะคะ อ่า มันก็จะเป็นกรณีที่แจ้งเหตุไม่ตรงตามระยะเวลาที่ก็ได้ที่กฎหมายได้กำหนดไว้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงกรณีด้วยที่ไม่ได้แจ้งเหตุด้วย หรือแจ้งเหตุแล้วแต่เหตุนั้นไม่ใช่เหตุอันสมควรนะคะ บุคคลเหล่านี้นะคะ เขาจะถูกจำกัดสิทธิ์เลือกตั้ง ถูกจำกัดสิทธิ์ค่ะ ถูกจำกัดสิทธิ์ จำกัดสิทธิ์เรื่องอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะ จะถูกจำกัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งนะคะ สมัครรับเลือกตั้งเป็นสส เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภานะคะ รวมถึงถูกจำกัดสิทธิ์สมัครรับเลือกเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ ต่อไปจะสิ่งที่เขาจะถูกจำกัดสิทธิ์นั่นคือถูกจำกัดสิทธิ์การเข้าชื่อร้องขอให้ถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะคะ ถูกจำกัดสิทธิ์ในการดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองนะคะการดำรงตำแหน่งรองผู้บริหารท้องถิ่นเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่นประธานที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น ที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นหรือคณะที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นนะคะ อันสุดท้ายที่จะถูกจำกัด สิทธิ์ก็คือถูกจำกัดสิทธิ์การดำรงตำแหน่งเลขานุการประธานสภาท้องถิ่นนะคะผู้ช่วยเลขานุการประธานสภาท้องถิ่นและเลขานุการรองประธานสภาท้องถิ่นค่ะ ในการถูกจำกัดสิทธิ์นะคะตามหกข้อที่กล่าวมานะคะก็จะมีกำหนดระยะเวลาครั้งละสองปีนับแต่วันเลือกตั้งในครั้งที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะ
ค่ะ แล้วกรณีถ้าสมมุติว่าดิฉันเนี่ยแจ้งความจำนงไปว่าไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนล่วงหน้าแล้ว แต่พอถึงวันจริงๆดันไม่มีธุระค่ะ ดันไม่มีธุระแล้ว
ค่ะ
เปลี่ยนใจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ไหมคะ
อันนี้ตอบเลยว่าการแจ้งเหตุนั้นนะคะไม่ ที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เนี่ยไม่เป็นการตัดสิทธิ์ที่ผู้นั้นนั้นจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะตามระเบียบกฎหมายกำหนดไว้เลยอย่างตัวอย่างเช่นนะคะ ท่านได้แจ้งเหตุไว้ก่อนวันเลือกตั้งเจ็ดวันว่าไม่อาจไปใช้สิทธิ์ได้นะคะเนื่องจากอาจจะเดินทางออกไปนอกราชอาณาจักรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่า
ไม่ได้ไป อ่า
ไม่ได้ไป
ค่ะ
ทำให้วันที่ยี่สิบแปดนะคะท่านสามารถ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ตามปกติค่ะ
ทำได้นะคะไม่ไม่ไม่
ทำได้ค่ะ
ไม่ ไม่เกิดเหตุแน่ๆเลย
ไม่ตัดสิทธิ์ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
การแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย คือถ้าจะให้มั่นใจ คือหลังวันเลือกตั้ง จะ จะชัดเจนมากเลยว่าคุณไม่ได้ไปใช้สิทธิ์คุณแจ้งเหตุหลังวันเลือกตั้งนี่
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
ทำได้อยู่กี่วันนะคะ ต้องภายในกี่วันนะคะ
อ่าถ้าหลังวันเลือกหลังวันเลือก เลือกตั้งต้องภายในเจ็ดวันนับแต่วันเลือกตั้งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถ
แต่กรณีที่ที่สามที่ยื่นก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เรากำหนดไว้ว่าภายในเจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยแต่ว่าถ้าท่านจะถ้าท่านจะยื่นก่อนเจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้งท่านก็สามารถยื่นเอกสารมาได้นะคะเพราะว่า
อืม
กฎหมายเนี่ยเขากำหนดว่าหากมีการแจ้งเหตุก่อนระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยก็ให้นายทะเบียนนายอำเภอรับคำร้องไว้ก่อนได้นะคะแต่มาให้นำมาพิจารณาตามห้วงเวลาที่กำหนดไว้เฉยๆค่ะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น มีนักศึกษาที่เรียนต่ออยู่ต่างประเทศ แล้วมีการเลือกตั้งท้องถิ่นเกิดขึ้น เขาไม่สามารถกลับมาได้แน่ๆ อ่ะ มอบอำนาจ
ค่ะ
ให้พี่น้องไปยื่นให้ ก็ยื่นไว้ก่อนล่วงหน้าหนึ่งเดือน
ได้ค่ะ
เพราะว่าไม่มาใช้สิทธิ์แน่นอน
ค่ะ
ฉันอยู่ต่างประเทศอ่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ย คือไม่แน่นอน
ค่ะ
อันนี้ทำได้เลยนะคะ
ทำได้ค่ะทำได้ค่ะแต่ในเรื่องการพิจารณาเหตุนี้นายทะเบียนอำเภอนายทะเบียนท้องถิ่นก็ก็จะนำมาพิจารณาในห้วงเวลาที่กฎหมายกำหนดค่ะคือ
ค่ะ
เจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้ง
ค่ะ แล้วก็เราสามารถที่จะตรวจสอบสิทธิ์ของเราได้ไหมคะ ว่า เอ๊ะ คราวที่แล้วฉันไปเลือกตั้งหรือเปล่านะ ฉันจำไม่ได้ ฉันถูกจำกัดสิทธิ์หรือเปล่า ฉันควรจะไปเลือกตั้งครั้งนี้หรือเปล่า หรือว่าถ้าฉันไม่ไปเลือกตั้งครั้งนี้ การจำกัดสิทธิ์มันจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ อยากให้ เอ่อ ท่านผอ.ช่วยอธิบายตรงนี้สักนิดนึงค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการจำกัดสิทธิ์ว่าถ้าไม่ไปเลือกคราวที่แล้ว
การแจ้งเหตุ
ครั้งนี้ก็ไม่ไปเลือกอีก
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นคะ
อ๋อ กรณีที่ครั้งที่แล้ว ก็ตามที่กล่าวไปเรื่องการถูกจำกัดสิทธิ์นะคะกรณีที่ไม่ไปเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลที่จะถึงนี้นะคะกับนายกเทศมนตรีเนี่ยค่ะถ้าท่านไม่ได้ไปเลือกตั้งครั้งนี้ท่านก็ถูกจำกัดสิทธิ์ตามที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะเป็นระยะเวลาสองปีนะคะถามว่าถ้าท่านแจ้งเหตุแล้ว ถ้าท่านแจ้งเหตุแล้วท่านจะรู้ได้ยังไงว่าเหตุที่ท่านแจ้งเนี่ย ได้รับการอนุมัติจากนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นนะคะเพื่อจะได้ เช็คว่าท่านการแจ้งเหตุของท่านเนี่ยเป็นผลแล้วนะคะเมื่อท่านได้ไปยื่น การแจ้งเหตุที่ไม่ไปใช้สิทธิ์ต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นที่มี หน้าที่ในการพิจารณาแจ้งเหตุแล้วนะคะนายทะเบียนอำเภอนายทะเบียนท้องถิ่นอ่ะเขาจะพิจารณาเป็นสองประเด็นคือมีเหตุผลอันจำเป็นเพียงพอไหมนะคะหรืออันที่สองท่านคิดว่านายทะเบียนอำเภอคิดว่าไม่มีเหตุผลอันจะเป็นเพียงพอนะคะ ท่านก็ จะแจ้งทำหนังสือนะคะตอบผลการพิจารณาการแจ้งเหตุไปยังผู้แจ้งนะคะ ตามที่อยู่ที่ ที่ผู้แจ้งได้เขียนไว้ในแบบหนังสือแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้งนะคะ
ค่ะ
ท่านก็สามารถเก็บหลักฐานตรงนี้ไว้ได้นะคะว่าในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยถึงท่านจะไม่ได้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งแต่ท่านก็ได้ทำการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้งไว้แล้วค่ะ
อันนั้นคือหลักฐานนะคะ แต่กรณีถ้าสมมุติว่าคราวที่แล้วปลายปีที่แล้วที่มีเลือกตั้งนายกอบจ.นะคะ
ค่ะ
ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์
ค่ะ
ครั้งนี้เลือกตั้งเทศบาล ไม่ ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์อีก จากการจำกัดสิทธิ์มันบวกขึ้นไปอีกไหมคะ
ค่ะ
หรือ หรือว่ายังการจำกัดสิทธิ์ยังเท่าเดิม
อ่า อ่า นะคะ การการจำกัดสิทธิ์นะคะ การกำจัดสิทธิ์นะคะ
ค่ะ
จะมีกำหนดระยะเวลาสองปี นับแต่วันเลือกตั้งครั้งที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในการเลือกตั้งในการเลือกตั้งอบจครั้งที่ผ่านมาเมื่อวันที่ยี่สิบ เมื่อวันที่ยี่สิบธันวาคมหกสามไม่ได้ไปเลือกถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วคราวนี้เทศบาลเทศบาลไม่ไปเลือกอีก
ค่ะท่านก็จะถูกท่าน
อันนี้ อันนี้บวกเพิ่มไหมคะ
ค่ะ
เวลาบวกเพิ่มเข้าไปไหมคะ
ค่ะจะนับเวลาครั้งหลังสุดที่ท่านไม่ไปใช้สิทธิ์ก็คือนับตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมีนาคมหกสี่ไปอีกสองปีค่ะ
อ๋อค่ะ
ไม่บวกเพิ่มค่ะ ตามกฎหมายให้นับ แต่นับตั้งแต่วันเลือกตั้งครั้งที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ไปใช้สิทธิ์ค่ะ
อืม ก็คือล่าสุด
หากการเลือกตั้ง
อ่า
ค่ะ
ก็คืออันเลือกตั้งล่าสุด
ค่ะ
ให้เอาการเลือกตั้งล่าสุดเป็นเกณฑ์
ค่ะ
อ๋อค่ะอ่าค่ะ
ใช่ค่ะ ครั้งล่าสุดเป็นเกณฑ์นะคะในการกำหนดระยะเวลาการจำกัดสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ อันนี้ อันนี้คือเรื่องราวของการจำกัดสิทธิ์นะคะ แล้วการตรวจสอบสิทธิ์หลังจากที่เราแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราตรวจสอบเองได้ไหมคะ ตรวจสอบวิธีการตรวจสอบของเราตรวจสอบยังไงได้คะ
อ๋อที่ ในเว็บไซต์ของสำนักทะเบียนนะคะเขาจะมีอ่า ขึ้นหน้าจอไว้เลยในการตรวจสอบสิทธิ์นะคะว่าท่านเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งถูกจำกัดสิทธิ์ไหมอะไรเงี้ยนะคะสามารถตรวจสอบได้ค่ะ
ค่ะ ก็คือเข้าไปในเว็บไซต์ของ กกต ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีแบนเนอร์เรื่องของการตรวจสอบสิทธิ์เข้าไป
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณก็คลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบสิทธิ์ของท่านดู
ใช่ค่ะ
ก็จะต้องพิมพ์เลขบัตรประชาชนของตัวท่าน
ใช่ค่ะ
อ่า นะคะ
ค่ะ
มันก็จะเด้งออกมาว่า อ๋อ คุณเป็นคนที่ไม่ได้ไปเลือกตั้งในครั้งที่แล้วถูกจำกัดสิทธิ์อ่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ถูกจำกัดสิทธิ์
ถูกจำกัดสิทธิ์ ค่ะ
เป็น เป็นคนที่แบบไปเลือกตั้งตามสม่ำเสมอ มันจะขึ้นว่าอะไรคะก็
ก็ไม่เป็นผู้ถูกจำกัดสิทธิ์ก็ระบบก็ตรวจไม่เจอค่ะ
อ๋อ ก็คือไม่
ค่ะ
ก็บอกว่าไม่พบไม่พบ
ใช่ค่ะ
ไม่พบเรื่องของการถูกจำกัดสิทธิ์แต่อย่างใด
ไม่พบค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้คือวิธีการซึ่งก็ทำ
ค่ะ
ทำให้มีการอำนวยความสะดวกในการที่จะตรวจสอบหลายๆวิธีด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ท่านผอ.คะ มีอะไรอยากฝากไว้ทิ้งท้ายเกี่ยวกับเรื่องราวของการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไหมคะ
อืม ค่ะ การแจ้งเหตุนะคะถามว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะว่ากฎหมายได้เปิดช่องไว้แล้วนะคะกรณีที่ท่านมีเหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะถ้าท่านไม่อยากถูกจำกัดสิทธิ์ในการ เลือกตั้งนะคะก็ให้ท่านทำหนังสือแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ก็จะทำให้ท่านไม่ถูกจำกัดสิทธิ์หกประการนะคะ
ค่ะ
ก็อยากฝากให้ทุกคนนะคะ ถ้า คนอ่าท่านใดที่ไม่สะดวกในการไปใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลหรือนายกเทศมนตรีที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะคะ ก็ให้ทำหนังสือแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้งนะคะ ตามเงื่อนระยะเวลาก็คือแจ้ง ภายในเจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้งก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนานะคะ ส่วนกรอบภายในเจ็ดวันนับแต่วันเลือกตั้งก็คือยื่นได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาถึงวันที่ สี่ เมษายนค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ วิทยากรของเราผู้อำนวยการฝ่ายจัดการเลือกตั้งและออกเสียงประชามติ สี่ ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ผอ.พิมพ์สุทธิชาโชติชินเกษมนะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณผู้ฟังคะและนั่นเป็นเสียงของผอ.พิมพ์สุทธิชาโชติชินเกษมผู้อำนวยการฝ่ายจัดการเลือกตั้งและออกเสียงประชามติ สี่ นะคะ ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะ แล้วจะกลับเข้ามาสู่อีกช่วงหนึ่งกับรายการเปิดประตูสู่กกต.อีกสักครู่ค่ะ
ช่วงคำศัพท์เลือกตั้ง
คุณผู้ฟังยังอยู่กับดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญกับรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภานะคะ และวันนี้เรื่องราวของคำศัพท์เลือกตั้งขอเสนอคำว่าบัตรดีและบัตรเสียค่ะ แน่นอนที่สุดนะคะในการเลือกตั้งนั้นคุณผู้ฟังทุกๆท่านเวลาไปเลือกท่านก็จะได้รับบัตรเลือกตั้งไปนะคะ แล้วก็จะได้ยินคำว่าบัตรดีกับบัตรเสียเวลาที่มีการนับคะแนนนะคะ แล้วก็บอกไปว่าหมายเลขอะไรสำหรับบัตรดีอ่าส่วนที่บัตรเสียก็จะชูขึ้นมาแล้วก็บัตรเสียอ่านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ บัตรดีคืออะไร บัตรดีคือบัตรที่ถูกต้อง สามารถที่จะนับคะแนนได้ค่ะ บัตรดีเนี่ยนะคะ การทำเครื่องหมายในบัตรดีคือเครื่องหมายกากบาทลงในช่องได้อย่างถูกต้องเป็นกากบาทชัดเจนเพียงช่องเดียว โดยที่ทำเครื่องหมายกากบาทที่ถูกต้องมีจุดตัดเพียงจุดเดียวนะคะ ส่วนบัตรเสียค่ะ บัตรเสียคือบัตรที่ไม่สามารถนำมานับคะแนนได้นะคะ เป็นบัตรที่เกิดจากการที่เราไปทำเครื่องหมายอื่นนอกเหนือจากการกากบาท อย่างเช่น เครื่องหมายถูก หรืออาจจะทำเป็นวงกลม หรืออาจจะทำเป็นอย่างอื่นก็ตามที่ไม่ใช่เครื่องหมายกากบาทนะคะหรือว่าไปกานอกช่องสี่เหลี่ยมนะคะมีการทำเครื่องหมายมากกว่าหนึ่งเครื่องหมายในช่องคำถามหรือว่าไม่มีการทำเครื่องหมายอะไรเลยในบัตรลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะคะหรือว่าไปเขียนชื่อกำกับเอาไว้ในบัตรนั้นๆอันนี้จะถือว่าเป็นบัตรเสียทั้งหมดเลยนะคะและบัตรเสียพวกนี้จะไม่สามารถถูกนำมานับคะแนนได้อันนี้เป็นเรื่องราวของคำศัพท์เลือกตั้งประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะเปิดประตูสู่กกต.มีให้คุณผู้ฟังรับฟังกันเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์ช่วงเวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงนะคะกับความรู้ต่างๆที่เกิดขึ้นกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งทั้งเรื่องราวของการส่งเสริมการเลือกตั้งเรื่องราวของการออกเสียงประชามติและองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองการปกครองค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะเปิดประตูสู่กกต.กับดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรันต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ